สวัสดีค่ะ คลิปป้ายยามาอีกแล้วค่ะทุกคนสำหรับในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่อากาศเย็นนะคะ แล้วก็จะมีลมพัดแรงด้วยนะคะสำหรับช่วงเดือนธันวามกรานี้นะคะ ซึ่งก็ทำให้เป็นอุปสรรคในการทำขนมของเราอย่างมากนะคะสำหรับร้านค้าที่เปิดกลางแจ้งนะคะ ไม่ต้องห่วงสำหรับเตาเครปญี่ปุ่นนะคะ เรามีที่กั้นลมสแตนเลสค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมกันนะคะว่าเป็นแบบไหน ในคลิปนี้นะคะจะให้ชมทั้งเตาเครปญี่ปุ่นงานของที่ร้านนะคะ แล้วก็เป็นที่กั้นลมสแตนเลสไซส์มาตรฐาน ใช้ควบคู่กับเตาของที่ร้านเช่นกันค่ะสำหรับเตาเครปญี่ปุ่นนะคะ จะมีไซส์ สิบสอง นิ้ว แล้วก็ไซส์ สิบสี่ นิ้ว ที่เห็นในคลิปนี้เป็นไซส์ สิบสี่ นิ้วแบบที่เปิดหน้ากระทะได้นะคะ ราคาจะตามขนาดของกระทะค่ะ เกรดงานนะคะ โครงสร้างกล่องเตาเป็นสแตนเลสค่ะ หน้ากระทะที่เห็นเงาๆนี้เป็นเหล็กนะคะ ความหนา แปด มิลค่ะ งานของที่ร้านทำมาให้สวยเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะ หน้ากระทะใช้งานได้เลย ไม่ต้องเอาไปขัดก่อนใช้นะคะ พร้อมกับทางร้านจะมีคู่มือการใช้งานเบื้องต้นแถมให้มีใบรับประกันให้ค่ะ มือใหม่ที่ยังไม่เคยใช้ก็สามารถเผาตามคู่มือที่ทางร้านแถมให้ได้เลยนะคะ ตรงนี้เป็นสแตนเลสนะคะ ส่วนหน้ากระทะนี้เป็นเหล็กค่ะ ความหนา แปด มิลนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะทางร้านจะมียางรองขาเตาแถมให้กับเตาทุกตัวนะคะ เดี๋ยวจะลองทดสอบไฟให้ชมค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่มีอุปกรณ์อยู่แล้วนะคะ ต้องการซื้อแค่เตาอย่างเดียวก็สามารถซื้อได้เช่นกันค่ะ ทางร้านมีอะไหล่แยกจำหน่ายทุกชิ้นนะคะ แล้วก็อะไหล่เป็นบางรายการนะคะ ขอสงวนสิทธิ์สำหรับลูกค้าที่ซื้อเตาจากที่นี่เท่านั้น เพราะว่า อะไหล่บางอย่างหรือว่าของที่ทำมาแพทเทิร์นพอดีกับตัวงานนะคะ เขาจะสามารถใส่ควบคู่กับงานของที่ร้านได้เท่านั้นค่ะ ถ้านำไปดัดแปลงใส่อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะฉะนั้นซื้อเตากับที่ร้านแล้วนะคะ ลูกค้าก็จะสามารถซื้ออะไหล่ทุกชิ้นนะคะ ที่ตรงรุ่นที่สามารถใส่กันได้แน่นอนนะคะ สำหรับที่กั้นลมนะคะ ทางร้านจะมีบริการ เป็นเตาเดี่ยวนะคะ หนึ่งเตาแบบนี้เรียกว่าเตาเดี่ยวนะคะ แล้วก็จะเป็นเตาคู่ค่ะ เตาเดี่ยวเตาคู่นะคะ สิบสอง นิ้ว สิบสี่ นิ้วนะคะ มีไว้คอยบริการทั้งสองรูปแบบค่ะ แต่ถ้าลูกค้านะคะ ซื้อไปดัดแปลงนะคะ ไปใส่กับเป็นงานเตานะคะ ที่ไม่ใช่เตาแพทเทิร์นนะคะ ขนาดความกว้างของทางร้านนะคะ ทางร้านตัวนี้ก็ไม่รับประกันนะคะ ว่าจะมีปัญหาในการใช้งานไหม หรือว่าจะใส่กันพอดีไหมนะคะ แต่ถ้าเป็นเตาของที่ร้านแพทเทิร์นเขาจะทำมาพอดีกันค่ะ สามารถใช้ด้วยกันได้นะคะ สำหรับวาล์วแก๊สของเตาเครปนะคะ ทางร้านจะมีการทดสอบให้ก่อนจัดส่งทุกครั้งค่ะ ทุกตัวก่อนที่จะปล่อยไปนะคะ และทางร้านรับประกันให้อีกหนึ่งเดือนค่ะ ระยะยาวลูกค้ามีประวัติการสั่งซื้ออยู่แล้วก็สามารถซื้ออะไหล่ที่ตรงรุ่นนะคะ แล้วก็ได้รับส่วนลดค่าอะไหล่ในราคาสมาชิกนั่นเองค่ะ ทางร้านมีอุปกรณ์เครปญี่ปุ่นครบวงจรนะคะ สะดวกในรูปแบบไหนก็สามารถขอซื้อแยกตามความสะดวกได้เลยค่ะ วัดขนาดพื้นฐานของตัวที่กั้นลมเตาเดี่ยวนะคะ เขาจะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด เซนติเมตรค่ะ ทุกด้านเท่ากันนะคะ เป็นที่กั้นลมวัสดุสแตนเลสนะคะ สแตนเลสเกรด สองศูนย์หนึ่ง นะคะ แล้วก็สามารถพับได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวจะลองวัดความสูงให้ชมนะคะ ความสูงอยู่ที่ เจ็ด นิ้วครึ่งนะคะ หรือ สิบเก้า เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ถ้าเป็นเตาจากทางร้านนะคะ แล้วซื้อควบคู่กันใช้ด้วยกันนะคะ สามารถใส่ด้วยกันได้แน่นอนค่ะ สำหรับเตาคู่นะคะ จะอยู่ที่ขนาด แปดสิบสาม เซนติเมตรนะคะ หากเป็นงานจากทางร้านนะคะ แล้วซื้อไปใช้ควบคู่กันนะคะ สามารถใช้ด้วยกันได้แน่นอนค่ะ สำหรับท่านที่เห็นคลิปเราผ่านทางช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางนะคะ ถูกใจตัวไหนสามารถแคปภาพไว้แล้วทักเราเข้ามาได้เลยค่ะ ร้านสิงห์ทัยคิทเช่นอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์หรือไม่สะดวกเดินทางมานะคะ สามารถสั่งได้เลยทางร้านยินดีบริการจัดส่งทั่วประเทศค่ะ ชอบตัวไหนแคปรูปทักแชทได้เลยนะคะ